นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาแนะแนวเรื่องความคาดหวังของนักเรียนที่มีต่อการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะ โดยครูจะให้นักเรียนบอกความคาดหวังของตัวเองมาคนละหนึ่งหัวข้อค่ะ
ของหนูค่ะ ความคาดหวังของหนูนะคะ หลังจากที่ได้เข้าในระดับเตรียมอุดมศึกษาในอนาคต หนูคาดหวังว่าหนูจะได้ทำงานมีเงินแล้วก็ เอามาใช้จ่ายให้พ่อแม่ค่ะ
หนูค่ะ
หนูคาดหวังว่าหนูจะได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆ แล้วก็จะได้แบบมีการปรับเปลี่ยนความรู้ความคิดกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ต่อไปหนูนะคะหนูตอบว่า ได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนมหาลัยได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและได้นำทักษะที่มีต่อการเรียนรู้ไปปรับใช้ในอนาคตค่ะ
เพื่อนๆ อยากรู้นะคะว่าความคาดหวังของเด็กม .5/10 เนี่ย มีความคาดหวังต่อมหาลัยยังไงให้ไปติดตามโครงงานของเราได้เลยค่ะ
ความคาดหวัง
ของนักเรียน ชั้นม.5/10
ต่อการศึกษาในระดับอุดมศึกษาค่ะ
เย้